พรยามเช้า
พรยามเช้า
ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน 1 ซามูเอลบทที่ 19 ข้อ 1-7 หัวข้อ ทำดีใครก็ทำได้
ซาอูลตรัสกับโยนาธานราชบุตรและกับบรรดาข้าราชการทั้งหมดของพระองค์ให้ฆ่าดาวิดเสีย แต่โยนาธานราชบุตรของซาอูลพอพระทัยในดาวิดมาก และโยนาธานตรัสกับดาวิดว่า ซาอูลเสด็จพ่อของฉันหาช่องจะฆ่าท่าน เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เช้า ขอจงระวังให้ดี จงอยู่ในที่ลับซ่อนตัวไว้ และฉันจะออกไปยืนอยู่ข้างๆเสด็จพ่อในทุ่งนาที่ท่านอยู่ และฉันจะทูลเสด็จพ่อด้วยเรื่องของท่าน ถ้าฉันรู้เรื่องอะไรจะบอกให้ท่านทราบ โยนาธานทรงกล่าวชมดาวิดต่อซาอูลราชบิดาทูลว่าขอพระราชาอย่าทรงทำบาปต่อดาวิด ผู้รับใช้ของพระองค์เลยเพราะดาวิดไม่ได้ทำบาปต่อฝ่าพระบาทและการงานของเขาเพื่อฝ่าพระบาทก็ดียิ่งนักเพราะเขาเสี่ยงชีวิตของตนและฆ่าคนฟิลิสเตียนั้นและพระยาเวห์ประทานชัยชนะที่ยิ่งใหญ่สู่อิสราเอลทั้งปวง ฝ่าพระบาททรงเห็นแล้ว และทรงชื่นชมยินดีแต่ทำไมฝ่าพระบาทจะทรงทำบาปต่อโลหิตที่ไร้ความผิดโดยฆ่าดาวิดเสียอย่างไร้สาเหตุซาอูลก็ทรงฟังเสียงของโยนาธาน และซาอูลปฏิญาณว่า พระยาเวห์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดดาวิดจะไม่ถูกฆ่า และโยนาธานก็ทรงเรียกดาวิด ทรงเล่าถ้อยคำนี้ทั้งหมดให้เขาฟัง ทรงนำดาวิดเข้าเฝ้าซาอูลและดาวิดได้อยู่กับซาอูลอย่างแต่ก่อน
สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับรายการพรยามเช้าอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ที่เรามีโอกาสได้พบกับพระคำของพระเจ้าก่อนที่เราจะไปทำอะไรก็ตามในชีวิตของเรานะก็ยังหนุนใจพี่น้องว่าให้เราได้เข้าเฝ้าพระเจ้าและก็ใช้พระคำของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่จะนำเราตลอดวันนี้และทุกๆวันด้วยนะครับ วันนี้ปรากฏอยู่ในพระธรรม1ซามูเอลบทที่19นะครับผมให้หัวข้อว่าทำดีใครก็ทำได้นะครับทำดีใครก็ทำได้คำถามก็คือว่าจริงหรือเปล่าพี่น้องว่าทำดีใครก็ทำได้ ในสมัยก่อนอาจจะคำนี้อาจจะเป็นคำที่ดูเหมือนว่าใช่นะเราเห็นด้วยแต่ในยุคปัจจุบันพี่น้องคำว่าทำดีเนี่ยหลายคนบอกว่าทำดีเป็นเรื่องยากนะทำไม่ดีเนี่ยง่ายกว่าใช่ไหมเพราะเดี๋ยวนี้คนกลัวที่จะทำบางอย่างที่ดีนะเพราะว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างนะเช่นนะถ้ามี อุบัติเหตุที่อยู่ระหว่างทางและใครบางคนเข้าไปช่วยนะเข้าไปช่วยพอไปช่วยปรากฏว่าคนที่ประสบอุบัติเหตุนั้นแทนที่จะคิดว่าเป็นคนมาช่วยนะบางทีบอกว่าอ้าวก็กลายเป็นคนที่ทำร้ายนะกลายเป็นคนที่ไม่ดีซะนะหลายคนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนี้ทำดีก็กลายเป็นเรื่องที่ทำยากแล้วนะเพราะจะมีดราม่ามั่งละโน่นนั่นนี่หลายอย่างแต่อย่างไรก็ตามพี่น้องที่รักเช้าวันนี้ถ้อยคำของพระเจ้ายังหนุนใจเราทั้งหลายว่าการทำดีนั้นใครก็ทำได้และเราต้องทำนะเพราะนี่คือธรรมชาติของเราที่อยู่ในพระเจ้า ในพระธรรม1ซามูเอลบทที่19นั้นเป็นเหตุการณ์เมื่อโยนาธานนั้นหาวิธีใช่ไหมครับในการที่จะช่วยเพื่อนก็คือดาวิดณเวลานั้นดาวิดก็เป็นเพียงนักดนตรีที่อยู่ในวังนั่นแหละก็รับใช้คุณพ่อของโยนาธานก็คือกษัตริย์ซาอูลนั่นเองนะดาวิดก็ทำหน้าที่หลายอย่างนะเป็นทั้งนักดนตรีที่อยู่ในวังนะกลับไปบ้านก็เป็น คนเลี้ยงแกะให้กับครอบครัวนะก็มีงานหลายอย่างแต่ในเวลานั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับดาวิดก็คือว่าซาอูลเนี่ยไม่พอใจดาวิดนะหาวิธีที่จะกำจัดดาวิดให้ออกนะไปพ้นจากเส้นทางของชีวิตเนื่องจากว่าดาวิดก็ทำสิ่งดีหลายอย่างนะแล้วประชาชนก็ยกชูแล้วก็ ดาวิดก็มีชื่อเสียงดีนะครับทำให้ซาอูลก็ไม่พอใจแต่ว่า ดาวิดก็ยังมีเพื่อนที่ดีนะครับอย่างที่เราจะเรียนรู้ร่วมกันวันนี้ก็คือโยนาธานนั่นเองนโยนาธานก็เป็นบุตรชายของซาอูลซึ่งเป็นบุคคลหนึ่งในพระคัมภีร์ที่ชีวิตของเขานั้น นะเป็นคนที่เป็นแบบอย่างพี่น้องในการที่จะทำดีนะสำหรับทุกคนไม่ว่าเป็นใครนะไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากจะเป็นคนที่ลำบากนะหรือจะเป็นคนที่ใครบางคนอาจจะไม่ยอมรับก็ตามนะแต่โยนาธานนั้นสำแดงหรือทำสิ่งที่ดีนั้นเป็นแบบอย่างแก่ชีวิตของเราในเช้าวันนี้พี่น้องการทำดีในชีวิตของเรานั้นพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าให้เราทำดีเป็นเรื่องปกตินะปกติแค่ไหนนะก็มี 3-4 อย่างที่จะหนุนใจเราในเช้าวันนี้ก็คือว่า ให้เราทำดีเป็นปกติในชีวิตประจำวันนะทำเป็นนิสัยพี่น้องทำเป็นธรรมชาติทำทุกๆวันโดยไม่ต้องเสแสร้งพี่น้องเวลาที่เราทำดีใช่ไหมครับก็เป็นธรรมชาติที่ออกมาจากชีวิตของเราหรือเวลาที่เราทำดีเราไม่ต้องอวดใครพี่น้องนะเพราะว่าเรากำลังทำดีนะเพราะอะไรเพราะพระเจ้าทรงเปลี่ยนชีวิตของเราให้เป็นคนดีและคนดีนั้นจะเอาสิ่งดีออกมาจากชีวิตของตนและก็การทำดีไม่ต้องรอเทศกาลพี่น้องเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่แล้วการทำดีต้องรณรงค์ใช่ไหมครับแล้วก็รอเป็นเทศกาลนะเทศกาลนี้ค่อยทำดีนะอีก 5-6 เดือนค่อยทำดีเพราะมันเป็นเทศกาลนะทุกคนก็จะเป็นกระแสก็ทำแต่หลังจากนั้น การทำดีก็จะหายไปนะฉะนั้นเราทั้งหลายที่อยู่ในพระเจ้านั้นการทำดีไม่ต้องเป็นเทศกาลพี่น้องให้มันเป็นธรรมชาติที่อยู่ในชีวิตของเราและการทำดีที่เป็นชีวิตประจำวันของเรานั้นสิ่งสำคัญก็คือว่าไม่หวังผลตอบแทนอะไรพี่น้องการทำดีนะไม่หวังผลตอบแทนอะไรไม่ต้องหมูไปไก่มานะเราทำเพื่อจะได้อะไรและการทำดีนั้นเราทำทั้งต่อหน้าและลับหลังด้วยพี่น้องนะต่อหน้าและลับหลัง อยู่ต่อหน้าเขาเราก็ทำดีลับหลังเขาก็ทำดีคนเห็นก็ทำดีคนไม่เห็นก็ยังทำดีพี่น้องนี่คือการทำดีที่เป็นปกติสองก็คือว่าการทำดีที่เป็นเรื่องปกตินั้นจะต้องทำเป็นสาธารณะพี่น้องสาธารณะมีความหมายว่าอะไรสาธารณะก็คือว่าไม่เลือกพี่น้องไม่เลือกนะว่าเวลาที่เราจะทำดีสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราจะเลือกว่า เฉพาะเพื่อนเรานะเฉพาะพี่น้องเราเฉพาะคนในกลุ่มเราหรือเฉพาะพี่น้องในคริสตจักรเราพี่น้องอย่างนั้นไม่เรียกว่าการทำดีเป็นสาธารณะนะครับการทำดีเป็นสาธารณะคือการที่เราจะไม่เลือกว่าเขาเป็นใครนะฐานะยังไงยากดีมีจนเชื้อชาติภาษาใดเราไม่เลือกหน้าไม่เลือกกลุ่มนะหรือนะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ต่างตอบแทนไม่มีพี่น้องนะพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยบอกเราทั้งหลายอย่างนี้ว่าเวลาที่เราทำดีกับใครก็ตามนะมันจะต้องเป็นการทำดีที่ผ่านมาจากความรักนะอยู่บนพื้นฐานของความรักความเมตตานะของทุกคนไม่ว่าอยู่ในสังคมชุมชนนะเราจะต้องสำแดงสิ่งดีอย่างนี้เป็นสาธารณะความรักความเอื้ออาทรความผูกพันการไม่เห็นแก่ตัวเองฝ่ายเดียวพี่น้องแต่เห็นแก่คนอื่นนะนั่นคือสิ่งที่สองที่อยากจะหนุนใจในเช้าวันนี้ว่าให้เราทำดีเป็นสาธารณะพี่น้องไม่เฉพาะกลุ่มของเราพี่น้องคนอื่นคนที่อยู่ข้างบ้านเราข้างโบสถ์เราในที่ทำงานของเราอยู่ข้างถนนหนทางนะเราสามารถทำสิ่งที่ดีนี้ได้นะเป็นสาธารณะสามก็คือว่า เราควรจะทำความดีนั้นให้มากกว่ามาตรฐานที่กำหนดนะพระธรรมมัทธิวบทที่5ข้อ41ถึง47พระเยซูก็ยกตัวอย่างหรือมาตรฐานของการทำดีไว้ด้วยพี่น้องว่าเวลาที่เราจะทำสิ่งที่ดีเนี่ยพระเยซูบอกว่า ถ้าเขาเกณฑ์ให้เราเดินกิโลหนึ่งพระเยซูบอกว่าให้เดินไป2กิโลถ้าเขาขอเสื้อเราตัวหนึ่งพระเยซูบอกว่าให้ถอดเสื้อคลุมข้างนอกให้ด้วยใช่ไหมถ้าเขาตบแก้มซ้ายให้หันแก้มขวาให้ด้วยพระเยซูกำลังบอกให้เราทำสิ่งที่ดี มีคำคำหนึ่งพี่น้องนะที่ วันสองวันนี้ก็ได้คำนี้กลับมาพี่น้องว่าทำดีไม่ที่สองพี่น้องนะผมชอบคำนี้จังเลยนะคำดีไม่ที่สองก็คือว่าพระเยซูกำลังบอกว่าเวลาที่เราจะทำสิ่งดีเนี่ยให้ทำมากกว่ามาตรฐาน นะมาตรฐานบอกว่าให้ทำ10 เราจะทำ15พี่น้องมาตรฐานพระเยซูกำลังบอกอย่างนั้นนะครับโดยไม่ต้องขอนะโดยไม่ต้องขอด้วยซ้ำไปโดยไม่ต้องขอโดยไม่ต้องมีรางวัลตอบแทนและให้เราทำมากกว่าที่คิดไว้ทำมากกว่าที่ควรจะทำหรือมากกว่าคนอื่นที่จะทำพระเยซูกำลังสรุปพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่า จริยธรรมของผู้เชื่อควรมีมาตรฐานสูงกว่าคนทั่วไป นะครับเวลาที่เราทำดีนะพี่น้องนะมาตรฐานของ ศีลธรรมของเราจริยธรรมของเราควรจะมีมากกว่ามาตรฐานของคนทั่วไป ประการสุดท้ายพี่น้องเวลาที่เราจะทำดีเนี่ยให้เราทำดีอยู่บน พื้นฐานของพระวจนะของพระเจ้านะพระวจนะของพระเจ้านั้นอยู่ในชีวิตของเรานะเวลาที่เราจะทำสิ่งดีนะไม่ว่าจะสิ่งดีในเรื่องใดก็ตามพี่น้องให้ทำเป็นเรื่องง่ายๆพี่น้องไม่ต้องตีความนะหลายครั้งเราเอาสิ่งที่เราจะทำหรือนะอะไรก็ตามแม้แต่พระวจนะของพระเจ้าเนี่ยเรามาตีความนะตีความก่อนว่าใช่ไม่ใช่ได้ไม่ได้ยังไงแต่พี่น้องที่รักพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยตรงไปตรงมาครับไม่ต้องตีความนะถ้าบอกว่าให้เชื่อนะพระเยซูบอกว่าอย่าจงแสดงว่าเป็นคำสั่งใช่ไหมถ้าพระองค์บอกว่าให้ทำอะไรนะเราก็ทำตามนั้นแบบง่ายๆพระเยซูบอกว่าเวลาที่เราจะทำอะไรด้วยการเชื่อฟังเนี่ยพระองค์ชี้กลับไปที่ให้เราดูเด็กใช่ไหมครับเด็กจะไม่มีเงื่อนไขเด็กจะไม่สงสัยนะเด็กจะไม่ถามเลยว่าเพราะอะไรยังไงใช่ไหมแต่เด็กจะเชื่อฟังแบบง่ายๆเช่นเดียวกันพี่น้องเวลาที่เราจะทำสิ่งที่ดีนะเพื่อพระนามของพระเจ้าเนี่ยให้เราทำบนพื้นฐานของพระวจนะของพระเจ้าเพราะพระวจนะของพระเจ้าเป็นสิ่งดีทั้งนั้นพี่น้องนะทุกคนที่ทำ จะ มีพระพรจะได้รับพระพรและจะก่อเกิดเป็นพระพรกับคนมากมายพี่น้องฉะนั้นให้พระวจนะของพระเจ้านั้นอยู่ในชีวิตของทั้งหลายทุกวันเพื่อเราจะทำสิ่งที่ดีบนพื้นฐานของพระวจนะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องในเช้าวันนี้นะครับให้เราทำดีเป็นปกตินะทำดีเป็นสาธารณะทำดีมากกว่ามาตรฐานที่ คนอื่นเขาวางไว้นะทำมากกว่าโดยไม่ต้องร้องขอโดยไม่ต้องมีผลประโยชน์ต่างตอบแทนนะครับฉะนั้นวันนี้หนุนใจเราทั้งหลายทำดีใครก็ทำได้นะเราอธิษฐานด้วยกันครับพระเจ้าพระบิดาที่รักเราขอบคุณพระเจ้าเราสรรเสริญพระองค์ในเช้าวันนี้โอ้พระเจ้าพระองค์ทรง ปรารถนาให้เราสำแดงสิ่งดีผ่านชีวิตของทั้งหลายและสิ่งดีนั้นมาจากการที่พระองค์ทรงประกาศว่าเราชอบธรรมพระองค์เจ้าข้าและเราเป็นต้นไม้ดีข้าแต่พระเจ้าและเราจะเกิดผลดีพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรและนำพาให้การกระทำทุกอย่างนั้นเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าและบนพื้นฐานพระองค์เจ้าข้าของความรักที่พระเจ้าทรงบรรจุไว้ในชีวิตของทั้งหลายเราขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรครับ